ไม่มีใครมีพี่มีเพลง
เอาอีกแล้วเลยหนูเลยว่าเลียวไป
อะไรนะ
หนูจะเอาอีกแล้วหนูก็เลยว่าเลียวไป
เตอร์อยู่ไหนเพื่อน
ว่าเลียวไปว่า
มันไม่ใช่เรื่องของเลียว
เออใช่ดีมากคุณ ใส่หมูไหมคุณ
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ตัวเป็นหมูอยู่แล้ว
เดี๋ยวแพง เดี๋ยวเผลอกดทิ้งทำไง พี่หวังไม่พูดอะไรพี่หวังพูดอะไร
เฮ้ยลงก่อนลงก่อนครับเองลงก่อน
ฟังอะไรก็ได้เว้ยแต่ต้องฟัง Silly Fools นะเว้ยรู้จักเปล่า
ไม่พี่ก็บอก
ไปฟัง Silly Fools ป่ะ Silly Fools อ่ะใครฟังป่ะ
เออเขาบอกว่าคุณใส่บิกินี่สีดำอะไรด้วยไม่รู้อ่ะพี่หวังเขาพูดอ่ะ
ไม่ก็บอกน้องไงว่าคุณใส่บิกินี่สีดำ
เฮ้ยอย่า
ผมก็นึกว่าน้องเคยเห็น
ลงก่อนลงก่อน
ก็ไม่รู้ไงว่าน้องไม่เคยเห็น
ลงก่อนลงก่อน
ไอ้เฮียคนในจอไม่
ขับเลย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 
นอนมาคันนี้นอน
อ๋อเอาอะไรอ่ะอ๋อเอาของเอา
ของเก็บขึ้นมาขึ้นมา
นี่ไงพี่นานะพี่นา
ขึ้นรถมากด X เลยครับคุยกันบนรถเลยคุยกันบนรถกด X เลยครับกด X เลย
นานะ
ไอเจ๊มึงโอ้เฮีย ร้านมันจะครบไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่ถอด
คนนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อคุ้น
นานะนานะ
ใช่ที่ไปกับใช่ที่ไปขายยากับบางวาป่ะเนี่ย
โอ้โหยังไงเนี่ยอันนี้คือรถไฟชนกันป่ะเนี่ยพี่
ไม่ชนนะเขาคุยกับพี่วาแค่คนเดียว
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยผมตก
โอ้ยกูไม่อยากขายบางไอ้เหี้ยกูขายไปเดี๋ยวแม่งพัง
คุยกับใครนะคุยกับใครคนเดียวนะ
พี่วา
อ๋อแล้วพี่นี่อ่ะ พี่หวังอ่ะ
พี่หวังกันนะไม่ได้เป็นอะไรกัน
อ๋อ
ไม่กูบอกว่าถ้ากูขายบางอ่ะกูรวยอ่ะกูบอกแค่นี้แหละ
ตั๋วนะบอกก่อน
เฮ้ยพี่แต้ม
เฮ้ยมึงเอาเรื่องมาพูดเล่นไอ้แต้มไอ้สัตว์เดี๋ยวเรื่องจริงมาพูดเล่นอ่ะไอ้เหี้ย
อย่าพูดเล่น
อย่าขายบางอย่างงี้ เปล่า
ครับนะหนูบอกเขาก่อน
บอกเลยบางตีตั๋วบินกลับบ้านแน่
ไม่ไอตั้งแต่คุณพี่นานาคบไก่บางมาเนี่ยมันบอกอะไรบ้างไอ้บางเพื่อนผมอ่ะมันบอกอะไรคุณ
บอกทุกอย่างอ่ะตั้งแต่ผู้หญิงคุยกี่คนมีในเมือง
พี่คิวเวทมา standby ร้านแดงอ่ะ
เขาของแท้ครับ
ร้านดำจะงัดได้ก่อนนะเหลือ200
ไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้หรอกมันเรื่องเล็ก
โอ้โห
ร้านแดงมันงัดได้หรอหรือไงวะ
เรา
ร้านดำเหลือ150
ร้านไก่กันได้ก่อนเนาะ ลงไปสังหารมาดิคนที่นั่งอยู่ในรถอ่ะ
คิวเห็นยังไงคิว
สองคนพอสองคนพอลงแล้วเนี่ย
คิวเห็นยังเนี่ย
แข่งรถไอ้เหี้ยกูนึกว่า
อะไรคือถ้าเขาไม่ให้ผมเห็นผมไม่เห็นไงผมจะไปเซาซีผมไม่ใช่พี่หวังนะเว้ยต้องเซาซีไอจีให้ได้อ่ะอย่าให้กูขายป้ายไอ้เหี้ย
ขายอะไร
พี่มอง
มีอะไรขายเนาะ
เขา โบเกิน
โอ้โหเอาสุดจัด
พี่หวังเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ไอจีมีทุกคนน่ะไอ้เหี้ย ใครเป็นจะคุยต้องมีไอจีอ่ะพี่หวังกูอ่ะเราไม่ได้อ่ะ
พี่หวังฟออยู่30 คนเองนะ
พี่เห็น ก็คิวโดนผู้หญิงคนหนึ่งหลอกอ่ะก็เขาไม่ใช่ตัวจริงพี่ก็เลยเอาตัวจริงให้คิวดูไงคิวได้จานละบาท
โอ้โห
น้องครับไม่ใช่ผู้หญิงครับน้องครับน้อง
อันนี้โอเคแป๊บนึง
พูดสิพูดออกมาสิคิว
น้องครับน้องก็พูดอยู่
ร้อยวีร้านไก่ร้อยวี
วันนี้มาพบกับช่อง MKK ขายกันนะคะ
พี่ภาษาทำให้คิว
อะไร
ทำไมพี่ผิดแล้ววะ
ร้อย
เบนลงมาอยู่กับพี่
แล้วทำไมอากงเป็นอะไรมากปะ
เบน
ไม่รู้ลงไปดิไอ้เจฟลงไปไปเจฟลงไปดิ
แล้วทำไมอีจันเขาอยู่บ้านแล้วเขาทำไมเขาไม่อยู่อ่ะกูไม่เข้าใจ
ก็แบบพี่ไอ้บางมันบอกไหมมันมีแฟนกี่คนไหนเล่าให้ผมฟังดิว่าตรงกันไหมรับได้ที่เป็นมันปะล่ะแค่นั้นเองถามแค่นี้
ไอ้เหี้ยโคตรรับหลังอ่ะไอ้เหี้ย
จะพูดได้ไหมอ่ะ
พูดได้เลย รู้หมดกูรู้ทุกเรื่องของไอ้บาง
ตำรวจสองแก๊งน่าจะประมาณเท่าที่รู้ก็น่าจะมีคนชื่ออาเนีย
ไม่ละ
แฮทเลดี้แล้วก็หมอตำรวจ
กี่วิไอ้รู้
หลายคนอ่ะประมาณที่รู้
เดี๋ยวมารับ
ประมาณ 4-5 คนอ่ะ
ไม่แล้วใครดูไก่กับไอเนี่ยใครดูไก่กับร้านแดง
สมชื่อบางดี
คาสิโนตรงนู้นไอ้เหี้ยก็ไม่บอกกู
ไอ้นมมึงเอาให้ได้นะ3 ล้านตรงนั้นไอ้ปีเตอร์ใครดูร้านแดงปีเตอร์
วิ่งเลย
ผมกับไอเดียวดูแถวนั้นแหละร้านกล้อง
เป็นผู้ชายแบนๆหรือเปล่า
ไม่ร้านกล้องไอ้มันเฝ้าอยู่เอา
แบบแบนที่ขายถั่วนิดหน่อยครับไม่ชอบเหรอครับ
โอ้ใครจะเหมือนบางหวังเหรอคะ
ไม่ไอเอาจริงแล้วมันได้บอกเรื่อง OC อะไรให้คุณฟังบ้าง
เนี่ย
บอกแล้วค่ะบอกว่ามีลูกแล้ว
เออมันก็ไม่โกหกนี่หว่าแล้วเมียมันบอกไหมว่ามีเมียแล้วอะ
เขาบอกไปแล้วเขาว่าเมียแฟนเขาเลิกกับแม่ของลูกเขาไปแล้วแล้วแม่ของลูกเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว ติดต่อ
ไม่ละ
เรื่องลูก
แล้วไอเมียคนที่อยู่มหาลัยได้บอกไหมไอใส่ชุดนักศึกษาได้บอกไหมไอที่เป็นเมียล่าสุดอะ
บาง
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะอันนี้
อันนั้นมันเรื่องส่วนตัวเขา
อ๋อเหรออ๋อก็เห็นเขาบอกเล่าให้ฟังทุกเรื่องก็แค่นี้เฉย
เขา
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนกูขายเฮ้ยไม่ขอโทษนะคุณเรื่องเมื่อกี้รู้นะผมไม่ได้เล่านะ
คุณเป็นมินเป็นบังหรอ
ฮะหนูรู้ก่อนพี่นานาอีกค่ะ
ไม่ครับเขาถามว่าคุณเป็นบางไหม
มาขายถั่วน้องผมหรือเปล่า
คิวลองทำแบบมันคัดดิเฮ้ยงานแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
หนูเป็นคนดีค่ะพี่ฟังนะน้องหนูเป็นคนดี
คิวลองทำเดี๋ยวว่าคัดขับไปความเร็ว80แล้วกด S space bar
น้องหนูตัดทุกคนทิ้งครับพอเขาเลือกแล้วครับ
ใช่ครับ
ก็เขาเลือกที่จะคุยกับผมไงพี่หวังแค่นั้นเองจบรู้มือ
คิวปิดครับคุณคิวปิด
แค่นั้นแหละ
เผยจบครับ
เออรู้มือป่ะพี่หวังแค่นั้นเองไหม
น้องเคยฝากดูแลน้องสาวดีๆนะ
ได้ครับดูแลดีเลยครับผม
ฆ่าได้เนี่ย ถ้าเขาหลอกไปฆ่ามันก็โดนได้นะ
หนูจะบอกว่าตรงเนี้ย พวกเราเหมือนเหลี่ยมเจอเหลี่ยมอ่ะ
เออผมไม่ค่อยมีเหลี่ยมทันใครไม่ค่อยทันด้วยพี่หวังแม่งเหลี่ยมเยอะ
แล้วคุณคิดว่าผมเหลี่ยมไหมครับคุณนะ
มันพีเห็นผีอะคุณ
คุณ
หวัง
ถ้าคุณเข้ามาตั้งแต่บอกว่าที่นะบอกว่านะเป็นพี่สาวมินมินแล้วคุณโกหกนะตั้งแต่แรกอ่ะนะก็พูดแล้วนะว่าเราเคยเจอกันต่างประเทศแล้ว คุณก็ยังบอกให้ลืมเรื่องเก่าๆไป
เอาของมาคลิปมาลองคลิปของ
เนี่ย เห็นว่าคุณน่ะเหลี่ยม เราไม่เคยโกหกชื่อคุณเลยตั้งแต่แรก แล้วบอกด้วยซ้ำว่าเราเป็นพี่สาวมินมิน
ไอ้นมงัดได้ยังร้านดำอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เออแล้วก็เอซต่อเลยนม
นั่นสิ
พี่หวังมันชอบเหลี่ยมอ่ะมันชอบแบบ เหลี่ยมอ่ะ ไม่รู้จะอธิบายคำว่าเหลี่ยมไงเนาะพี่หวังเนาะ
จริงนะจริง
ไอ้รูตายนะไอ้รูตายอยู่ร้านกล้องนะฮัลโหลได้ยินกูปะ เวลานั้นดูไปก่อนนะกูไปดูไอ้รูก่อนไอ้รูตายห่าแล้วมั้งนะอ๋อยังอยู่ในวอลอยู่ไอ้รูอยู่ในวอลอยู่
ให้เรียวไปงานร้านแดงนะ
เออดูร้านกล้องให้กูหน่อยปีเตอร์ว่าไอ้มันโดนปะ
ไปแล้ว
เอาไอ้รูงั้นแล้วเหรอ
ให้เรียวงานร้านแดงนะผมเอาของไปเก็บ
เอาไอ้มิกมึงยืนทำเหี้ยอะไรไม่ขึ้นรถไหลสัตว์
โคบด้วยโซนิคโคบไปเรียวด้วย
มันยังงั้นไม่ได้หรือเปล่า
มิน
อ้อยครับ
มาม่าบอกว่าให้ติดต่อป้ากูให้ม้าหน่อย
เคมีใครขายแอตตันกับประกอบปะเนี่ย
ย่า
ไม่ร้อย
ไม่ติดว่ะ double cut ไม่เป็นส่งคลิปมาให้กูดูดิในเฟซอ่ะ
นี่ครับ MK ไม่มีรถขับกันแล้วครับ ผมไม่มี
ทำไมวะ
แต่นประกอบพี่เอาไหมประกอบจากเศษเหล็ก
มารับแล้วไอ้รูมารับแล้วไอ้รูอยู่ไหนอะรูกูมาแล้วรูงัดยัง
เดี๋ยว40 วิอ่ะ
เวทไหวปะเนี่ย
ว่าไงนะทาพอย
ตีกับเวทไหวปะเนี่ย
โอ้ easy เลยเฮียเวทมันชอบเล่นบาสไอเฮียมันชอบอุ้มศพเป็นเฮียอะไรไม่รู้กูจะด่าพ่อมันอยู่เนี่ย
อุ้ยใจเย็นเด้อ
ไอเฮียปีเตอร์มันหัวร้อนกูก็หัวร้อนกูปิดตัวชุบไม่ได้มันอุ้มศพแล้วมันก็แบบเหมือนเล่นสันดานหมามึงต้องดูว่ะ
เป็นบั๊กพี่ก็แจ้งไปมา
จัดทีละพี่สองที
ใน YouTube มีสอนจะส่งลิงก์ไหม ผมให้พี่ตีได้30 ทีอะวันเนี้ยผมรวยอะแค่นั้นแหละ
พี่เลขอะไร
แต่มันแพงอะดิของอะ
อย่าแจ้งอย่าแจ้งไอคิวก็ทำอย่าแจ้ง
ให้พี่30เดี๋ยวเอาไอ
กูทำตามมันกูเห็น
เอาไอจีคุณเป็นมินให้เลย
เดี๋ยวขอเขาเองครับอย่าเสือกครับพี่เรื่องเนี้ยเดี๋ยวกูขอเขาเองครับ ไม่เสือกครับไม่เสือกอันนี้
ไม่ใช่แจ้ง
เราถ้าสมมติน้องผมขอให้ได้ป่ะ
แจ้งหลังบ้าน
อ้าว
ให้ค่ะ
เวทเจออะเวทไม่ได้เวทเวทแต่มาเฮดก็แซวเฮีย
มันไม่มี
กูบอกเลยเกิดร้อยอะตอรี่อะทำอะไอ้ที่อะยิ่งแบบนุ่มน่วงด้วยอะ
ไปเที่ยวไหนมาล่ะครับ
ปิดใช่ป่ะแล้วตัวเรามัน
ใส่บิกินี่ซะสวยเลย
เออเกิดร้อยอะตอรี่
บิกินี่ไหนครับยังไม่ได้ลงเลยนะ
ไอจีใครวะ
คนหรือเปล่า
กูดูผิดคนหรือเปล่าวะ
เอาพี่หวัง
เขาไปดูไอจีใครมา
ล่าสุดนี่ชุดนอนเลยนะครับพี่
ใช่ครับเหมา
มึงเยอะไงไอ้เหี้ยที่เขาจะเสือพี่หวัง
ถูกคนละ
มึงเยอะไง
ที่คุณปักหมุดไว้อะครับผมรู้ว่าที่ปักหมุด
ปักหมุด
ปักหมุดนั้นตั้งแต่มีนาปีที่แล้วเลยนะพี่
แล้วเราชุดไทยเราชุดไทยอะครับอ๋อเจ้าไปไหน
ไปยังพี่
อันนี้คือจะโชว์ว่ารู้เยอะ
ไม่ครับมันขึ้นมาในจีผมอะผมไปจ้องเห็นผ่านตาบ้างหรือเปล่า
ได้ยังเอแซไปนม
ปกติไอจีผมนี่ผมติดตามแมวเยอะกว่าผู้หญิงนะถ้าไปดู
มีแต่ผู้หญิง
ไปดูดีครับมีแมวเยอะกว่าอีก
ดูประจำครับไม่ต้องห่วง
เอแซมงานแล้ว
เลิกดูไม่ได้
3-4 อันเมื่อปีที่แล้วยังมีอยู่29เลยตอนนี้ขึ้นเป็น30 กว่าแล้วมั้ง
เฮ้ยพี่หวังเป็นคนนี้เหรอวะร้านแดงร้านอะไรได้หมดยังปีเตอร์ร้านแดง
ได้แล้วร้านไก่แล้วร้านกล้อง
ธรรมดา
เอองั้นกูไปรับ
วันไหนพี่อันนี่หนูร้องไห้เลย
ผมเป็นคน friendly ครับตามเพลงเลยไอ้เป็นคน friendly อ่ะ
ใช่ใช่พี่หวังเป็นคน friendly ดีแล้วพี่
เดี๋ยวนะ
เขามีเพลงนะ
คุณหวังเคยคุยกับคุณเชอรีนหรือเปล่าคะ
เชอรีนไหนอะน้องผมหมอ
ป๊าหนูที่ต่างประเทศแล้วป๊าให้ไอจีพี่หวังมาให้หนู หนูจำได้อยู่ว่าป๊าบอกว่าคนนี้ไงชื่อหวังอ๋อหนูจำได้แล้วอ๋อคน
ไม่ทำไมพี่หวังชอบไปหลอกวะผมถามจริงพี่หวังชอบไปหลอกเขาอะพี่
ใช่ครับผมคนนั้นเองครับคุณนึกออกครับ
คุณหวัง
เขาชอบให้ความหวัง
คุณคุยกับป้าหนูแล้วคุณจะมาคุยกับหนูอีกหรอไม่ได้แล้วน้องสาวหนู
พี่จะมาคุยกับหนูอีกเหรอไม่พอแม่หนูอีกนะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพี่หวังทำไมพี่เหี้ยจังอะเหี้ยพี่หวังโคตรเหี้ยเลยอย่างงี้
ต่อใส่ตัวเหรอ
เออใส่เลยใส่ไปเลยเดี๋ยวคืนนี้กูไปสบาระหึมหึมหึมตีทีเดียวผมว่าปืนบวก5พี่หวังไว้ก่อนดีกว่าพี่ผมเชื่อใจพี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเหลี่ยม
ผมไม่รู้ว่าต้องอธิบาย
ไม่ใช่เดี๋ยวใจเย็นพี่อันนี้มันเลิก
แต่ผมก็อยากให้เชื่อใจนะครับ
ไม่แต่พี่หวังเขา
เจฟอยู่ปะ
ใช่ใช่พี่หวังนิสัยน่ารัก
ใช่แต่เรื่องผู้หญิงนี่ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องแก๊งนี่
ใช่เรื่องผู้หญิงเอาไว้ก่อนจริง
ใช่ใช่
พี่คิวบอกพี่นมดิบอกว่าเอา
ว่าไง
ย่า
เอาย่าเอา
พี่นมหมีดูเยอะเหรอ
มาชมกูได้ตัวตลก
อยู่ครับอยู่
บันเทิงแล้ว
ตัวตลก
โดนนะ
ร้านหัวใจได้ยังวะ
มึง
มีคนงัดมีคน
จำไปหมดเฮ้ย
เฮ้ยบันเทิงแล้วไม่มีใครดูรูปร้านหัวใจเลยเฮีย
คนที่แม่กดเด็กก็ลงเลย
ใครไม่ได้กด X ลงเลยพี่หวังขึ้นรถพี่เล่นไม่ได้ถ้ากด X มาเล่นไม่ได้ แล้วพี่ลอง
นั่งท้ายรถอ่ะ
เฮ้ยพี่นมบอกใครไปชุบด้วยนะพี่ไอตัวตลก
เออตัวตลกอ่ะ
เป็นแม่ยานางอยู่
มันจกเหรอไอเฟรมมันจกเหรอมันมีบัตรแก๊งป่ะ มึงเอามันไปหาสภาดิมึงไม่ให้มันจกให้เสร็จไปตีมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไอปีเตอร์
ว่า
จกแล้ว
มึงเรียกตังค์มันด้วยไอเฟรม
ดูเอซไปดูเอซปีเตอร์ไปดูเอซก่อน
แซมกันละแซมกันละ
เดอะบอส
กูทำไมพี่คิว
มันแก๊งไหนอ่ะถาม
มันไม่มีแก๊งมันประชาชน
แล้วมันไม่งานร้านประชาชนน่ะ
แล้วไอ้อีกตัว
ใบดิเฮียไง
ไออีกตัวไปอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะมันมีเพื่อนมันด้วย
มึงชุบมันให้มันเรียกเพื่อนมาให้มันเรียกเพื่อนมาคุย
อีกตัวไอปีเตอร์ตัวเมื่อกี้ไง
เสื้อขาวนะ
เออที่มันขับรถขาว
ขี่รถอะ
รถขาว
มานู่นไงมึงไปตามดิไปตามนู่นอ่ะขวามือ
มึงเรียกมันมาคุยดิ
อ่ะเองคืน AED พี่ด้วย คืน AED ด้วย
ไม่มึงมางัดทำไมเนี่ยใครเนี่ยฮัลโหล
ครับพี่
มางัดทำไมมันของแก๊งร้านประชาชนมันอยู่อีกฟากหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆพี่
ฮัลโหลพี่ว่าไง
เอ้ยอย่าไปตีมันเอ้ยมึงพามันมางัดทำไมเนี่ยมันร้านของแก๊งเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
มางัดของแก๊งทำไม
ผมไม่ได้มางัดพี่ผมมาเติมน้ำมันแล้วเพื่อนผมก็เข้าไปข้างใน
ไม่
เพื่อนมึงงัด
มึงรู้ความไหมเนี่ยมาดิ 5M ดิ949มาดิค่าพลาดเนี่ยค่าผิดพลาดเนี่ยพวกกูเกือบเสียลูกให้พวกมึงแล้วถ้าพวกกูมาไม่ทันเนี่ย
ไม่ได้ตัว
มึงดูบัตรนิ้วมันดิ
ไม่
มีแล้วมึงรู้กฎไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอันดับแรกคืน AED กูมาก่อนชุบเมื่อกี้น่ะเปลือง
คือไม่ได้คืนไม่ได้คืน
เออโอ้ยใช้เป็นเด็กเดินเลย
เอาไงอ่ะมึงก็เรียกเยอะไป 5M อ่ะเอาไป 10M น้องจบนะ
5M 949เรื่องจบไม่ถึงสภา 5M 949
เหลือ 1M พี่
ผมไม่มีเงินเลยอ่ะผมมีอยู่ไอ้เนี่ย 100K อ่ะพี่
ไม่แล้วมึงมีทรัพย์สินอะไรบ้างในตรงในตู้อ่ะ
ปล่อยเดี๋ยวไปให้เนาะ
ผมยังไม่มีตู้เลยพี่
ไหน M หนึ่งโอนมา949 M หนึ่งอ่ะโอนมา949ไปเริ่มต้นใหม่อ่ะชีวิตพวกมึงอ่ะมีเงินแล้วแม่งไม่มีสมองอ่ะไปเริ่มชีวิตใหม่น้องทางนั้นอ่ะ
แต่ถ้าสมมติมันมีมากกว่าล้านนึงเอ้ยมันก็จะบอกว่าเอ๊ะ
มึงถ่ายรูปบัญชีตัวเองลงทวิตดิมึงถ่ายรูปบัญชีตัวเองสองคนลงทวิตดิตอนนี้เลยถ่ายให้ติดพวกกูด้วย ตอนนี้เลย อย่าเหลี่ยมนะกูให้เวลา1 นาทีเร็ว
ๆเนี่ยมันคุยกันแล้วเนี่ยมันคุยกันผ่านโทรศัพท์
มึงมันมีสลิปโอนล่าสุดนะขอรูปเต็มนะเงินในบัญชีอ่ะ เหลี่ยมมาโดนนะตายนะบอกก่อนนะอาวุธหายนะ กูฆ่ามึงแน่ถ้ามึงเหลี่ยมกูน่ะ
คิปเปอร์อีก
มึงยังไม่เจอกูไง
มันคงคิดในใจกูไม่มีอาวุธหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เอ้ยไปช่วยไอ้นมดิไอ้ GTO อ่ะไปช่วยมันดิ
พี่เรามี
ใต้สะพานสอนอ
ไปดิ GTO อ่ะไปช่วยดิ
ยาวลงแล้ว
อีกคนนึงมีเท่าไหร่วะ
GTO มึงไม่ไปกูไปเองมะนี่มึงรถดิลงรถคนนึง
ใครไปขับ GTO
โอ้มันเหลือ600เลยนี่หว่าไอ้เหี้ยสงสารมาอีกคนนึงเหลือเท่าไหร่วะ
100K พี่
ไอคนที่มี 100K โอนมา949เริ่มต้นใหม่ทั้งคู่เลย
100
มาโอนมา ทีหลังจะได้ไม่ต้องไปทำผิดอีก
นี่มึงก็เอานอก
ไม่ให้มันเริ่มต้นใหม่มึงฟังกูมึงให้มันเริ่มต้นใหม่
มันบอกกูจะเริ่มต้นใหม่ไงแค่ซื้อข้าวจานเดียวไม่ได้
หนูอยู่ไหนลูก
ไม่ให้มันไปหาดิ้นรนของมันเอามันทำความผิด949น้องเออไปขึ้นปีเตอร์
ไอ้3 ล้านกับล้านที่โอนก่อนนี่คืออะไรวะรวยเหมือนกันเนี่ยอ๋อเงินเข้านี่
ไหนวะพี่หวังมันมีเงินเข้าด้วยเหรอ
บัญชีน้องมันอ่ะ
ใครอ่ะพี่ใคร
มีเงินเข้า3 ล้าน1 ล้านอ่ะขายอะไรไป
ใช่เหรอ
เออวะ
ว่าไงลูกโอ้โห
เฮ้ยโอนโอ้โหโอนให้คิปเปอร์ล้านหนึ่งเหรอ
ร้านกับพวก MKK ลูก
เขาโอนให้พี่ล้านหนึ่งเหรอพี่คิว
เอ้ยใครงานใครจกของมาวะเมื่อกี้
หาที่นี่
เอ้ยใครจกของมาของเขาไปเก็บ
ลูกเมื่อกี้นะ
เข้าไปเก็บ พี่หวังจะตีจริงไหมเนี่ยกูจะพาไปตี
ตีจริงเนี่ยก็รออยู่เนี่ย
เอาอย่างงี้พี่ไอเจฟมึงบอกพี่หวังยังว่ากูเอาของเขาที่จะตีให้เขามาตีให้มึง
บอกแล้ว
แล้วเขารู้สึกยังไง เวลาโดนกูหักหลังอ่ะเขารู้สึกไงวะ
น้องมันก็คนในแก๊งด้วยกันไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็คนที่เล่นฮอนกับพี่ทุกคืนอ่ะ
พี่รู้ไหมทำไมเจฟมันถึงไปเล่นฮอนกับพี่
ทำไม
ว่าทำไม
มันบอกผมว่าเดี๋ยวมันจะไปสู่ของพี่อะพี่ก็รอ
ไม่มีนะไม่มีนะกูไม่มีเพื่อนครับพี่
เลย
นี่ใส่ไฟจัดนี่ใส่ไฟ
สูบของแน่เจฟสูบมาเยอะๆนะอย่าลืมนะ
โอ้ผมไม่ใช่พี่
แบ่งที่แรก
หวังเขาไม่ใช่คนที่จะสูบไม่ง่ายนะ
สูบไม่ง่ายครับกับคิวสูบผมไปหมดละ
ไม่ไม่น่ารถน่ะ
ไอ้เจฟก็ดี
ไปแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่โดนผู้หญิงสูบอ่ะเจฟบอกไปดิเจฟ
พี่เจฟ
ครับ
พี่เจฟได้คุยกับป้าโอมหนูอยู่หรือเปล่า
จะบอกคนชื่อนานะนี่
คนเยอะเนาะ
ใช่หนู
โอเคกูรู้แล้วลูกใคร
ใครมาก
กูรู้แล้วลูกใคร
ไม่ทำไมเขารู้จักเยอะก็ดีไงสังคมดี
ไม่เหมือนแบบเรารู้สึกเหมือนเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันทุกคนเลยวะ
ใช่
หนูไม่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับพี่นานา
ก็ว่าอยู่ทำไมชื่อนานะมันคุ้นจังวะ
ไม่กูมีป้าแค่2 คนเองในนี้กูไม่มีคนอื่นแล้ว
โอ้หนูมีอันเดียว
กูมี2 คนแล้วคือป้าโอมไม่ได้เล่นแล้วแต่เขาเป็นเพื่อนพี่เจฟเนี่ยที่นั่งอยู่บนรถเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เป็นเพื่อน
แล้วก็อีกคนหนึ่งป้าต๊อปไงเขาอยู่แก๊งคิมอ่ะเขาก็ดีทั้งคู่แต่ป้าโอมเขาชอบอกหักจากสาวแล้วไม่เอาลูกอ่ะมึงเคยเห็น
ฮะพี่โอมมานะ
ไม่ใช่พี่โอม คนชื่อโอมเพื่อนเพื่อนพี่
โอม โอมครับ ไม่ใช่อมพี่โอม
อกหักแล้วชอบเอาลูกเฮียนะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้มาเอาลูกไปถึงว่า
อกหักไม่เอา
โอ้โหดูหูอ่ะไอ้แกดูดิในหัวคิดแต่เรื่องแบบเนี้ยไอ้เหี้ยป่วยโคตรน่า
อันนี้
มึงดูแต่ละคนใส่เฮียอะไรมาในสมองกูบ้างเนี่ยไอ้เฮียแต้มไอ้เฮียบังอย่างเงี้ยกูคุยกับมันทุกวันน่ะมึงดูว่าใส่อะไรใส่สมองกูอ่ะ
เป็นจิตใต้สำนึกไว้เนาะ
มินฝากจูนด้วยนะมินฝากจูนหน่อยไอ้เหี้ยโตอกหักจากสาวแล้วเอาลูกคุณท้อ
คนนี้ต้องเปลี่ยนทั้งเคสทั้งเปลี่ยนทั้งเครื่องเลยครับ
เหี้ยในหัวคิดอะไรแต่แบบเนี้ยโอ้
เฮ้ยมึงอย่างงี้ไม่ได้ไม่กูได้ยินอย่างนั้นนะ
เอามา ไปเห็นอะไรเงี้ยไม่ใจแตกเลยล่ะเนี่ย
เสียจัดอะ
เดี๋ยวนะคุณหวังคุณจะแจกไอจีไม่หยุดเลยแต่เขาก็ไปขอกันเองแหละ
พี่หวัง
ก็อยากเห็นน้องกล้าๆหน่อยครับกล้าๆหน่อย
ไม่ได้ครับ ตรงนี้หน้าสื่อมวลชนผมไปขอข้างหน้าเดี๋ยวไอ้นี่ไง
ใช่ใช่น้องลงทั่วกันทุกที่ทั้งไอจีไอจี TikTok
ผมขอเฟซ OC เขาดีกว่า น่าจะได้ดีกว่าเยอะ
ขอเลยเนี่ยพูดแล้วขอเลย
ไอ้เจ
คุณ
วันก่อนนะวันก่อนมึงไปกับกูคิวเปอร์แม่งบอกไม่มุ่งไอ้เหี้ยวันก่อนไปอ่ะ
โอ้ยกูก็บอกกูไม่ได้มุ่งนะกูมุ่งป่านนี้กู
เหี้ยอะไรเฟซ
อ้าว
ไอ้เหี้ยเย็บปาก
เออ
กูไม่ได้มุ่งเลยอะมึงถามเขาดูตอนเขาคุยแชทกูมุ่งไหมถามเขาดู
อ้าวมีคุยแชท
คุยแชทเหรอ
คุยแชทเลยเหรอ
คุยแชทได้เหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าครับ ก็คุยแชทในเกมมาแชทในเกมมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรครับอะไรครับผมไม่ได้มุ่งครับ
ไม่มุ่งเลย
วันก่อนไปกับกูนะไอ้เจฟรู้ป่ะคิวเปอร์บอกกู IC 100ครับกูไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ยแล้วดูทำตัวดิไอ้เหี้ยจะขอเฟซ
อะไรครับ IC กับ OC มันต่างกันดิครับ อะไรครับก็แชทมันก็คุยได้เขาเข้าเกมมาเขาทักหากูคนแรกตลอดนะทำไม
โอ้พี่พูดหลุดมาขนาดนั้น
อะไรครับ เปิดให้ดูยังได้อะ
อันนี้มีนอกรอบ
เปิดดิพี่
อะไรกูเล่นแต่เฟซ OC IC กูไม่ค่อยได้เข้าหรอก
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยว่าอะไรครับ IC กูไว้คุยกับเขาคนเดียวไง
พี่รีบโอ้โหพี่รีบไหมพี่ไปรับลูกหนูมาด้วยได้ไหมลูกหนูไม่มีอะไรทำ
ได้ได้อยู่ไหนครับ
พี่วาแหละเรื่องของเรื่องกระหลัดกลาง
ไม่
ไม่คือจะบอกว่าอย่างงี้เว้ยเฟซ OC อะกูเอาไว้คุยกับพวกมึงไงแต่ว่ากูเข้า on เฟซ IC ไว้คุยกับเขาคนเดียวไงที่กูไม่ตอบแชทพวกมึงอะเพราะพวกมึงมันโง่
สองคนอยู่ไหนวะน่ะ
ใช่ไหม
กูไม่น่าเกี่ยวอะไรไอ้เจฟนะ
อ้าวก็กู
ไม่เกี่ยว
เออ
เกี่ยวก็กูไม่เข้าไง
ข้างหลังพี่เสื้อขาวเสื้อขาว
แถวบ้านคือพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ย
ไหนวะเสื้อขาว
ปากิวปากิวขึ้นมาลูก
กูเปิดแชทให้ดูยังได้อะ
ไอลินลงก่อนลิน
พี่หวัง
ว่าไงน้องยังไป
นี่ลูกพี่วา
ทำไมเหมือนเรามีแต่คนคุ้นหน้า
ไม่ได้ที่เดียวเลย
ดารินขึ้นมาลูกดารินขึ้นมา
กด X กด X
ดารินขึ้นมา
นี่อ่ะคนน่าสนใจนะเลย
นี่ครอบครัวเดียวกันหมดปะนะ
ลูกพี่วาไง
ไอ้ธัญญาขึ้นมาดิ
นี่แต่คนคุ้น
เฮีย
อยากเป็นคนตลกกันได้ไหม ปวดท้องแล้ว
สวัสดีครับญาติๆกันทั้งนั้นเลย
จะรู้จักกัน
ชี้นิ้วครับกดชี้นิ้ว
ฟากิว
ไม่
ครับผม
สวัสดีลุงเขายัง
สวัสดีครับผมคุณลุง
ไอ้สุเขาเด็ก
เฮ้ยยังไม่แก่ครับ23อยู่ครับ
แก่แล้วไง
เป็น
รวมคนคนเลขสองเนี่ย
โอ้โห อันนี้พูดอะไรครับเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god
ดีวะเนาะ
ดารินหวัดดีคุณพี่มินมินหรือยัง
มันไม่อยู่
หวัดดีพี่มินมินก่อนเร็ว น้องสาวมีเองพี่มินมิน
สวัสดีค่ะ
ต้องไปทำเด็กก่อนเดี๋ยวมันเรียกกูป้าแล้วกูลำบากเลย
สวัสดีครับคุณป้า
โอ้
คุณป้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมินมินครับ
เพื่อนหนูไม่ว่างนะเพื่อนหนูกำลังต่อสู้อยู่
ไอ้รู อยู่ปะนะ
รถครอบครัวหรือรถอะไร
ขายเรื่อยๆก็คือมันเป็นรถที่แบบว่าประมูลมาเพื่อแบบ
ประมูลมา
เอาไปใช้คุ้มไง ใจมันลอยหายไปใจมันลอยหายไปอ่ะ ไอเรียวไปกับไอเรียวไปด้วยไหมน้องรถบ้างหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไปเลย
เออแล้วมึงไปกับใครอ่ะ
ไปกับเนี่ย เรารักกันดีพี่สามคน
มีใครบ้างวะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พอส
มันจะเอากูอีกแล้วมึงดูมันจะใส่กูอีกแล้วไอ้มิก ทำไมมีแต่คนชอบปั่นประสาทชีวิตกูวะฮะมันมีความสุขมากเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ก็พี่ปั่นเขาเยอะไง
อะไรคิดอะไรเยอะวะ
ไอ้เหี้ยมิกมึงเมาแต่ทั้งวันเลยนะไอ้สัตว์
เสียงโคตรเมาอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นเสียงมันอย่างเมาอ่ะ
ปีใหม่ไหลหรือเปล่าเนี่ย
ไหลดิพี่นอนอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปรับเพื่อน
เสียงอย่างเมาอ่ะ
คนใส่เอียมนี่คือชื่ออะไรคะใน MKK
คนไหนครับ
คนไหนวะ
เนี่ย
ไอ้รูไงไอ้รู
ไอ้รูไง
ลูซิเฟอร์ครับที่เจ้าชู้เจ้าชู้หน่อย
โอ้โห
MKK ส่วนใหญ่แม่งชอบเจ้าชู้เว้ย
ไอ้เหี้ย
รู้ยังทำไมคนแก่
ชอบตัวเองกันอ่ะ
มามี่
อ้าวมึงพูดมาดิมึงพูดเรื่องมาดิกูมีเรื่องสาวอะไรให้มึงขายอะกูไม่มีอะ
โอ้มีเป็นร้อยอ่ะนะ
เอามึงขายกูดิกูมีเรื่องอะไรกูไม่เคยทำอะไรผิดทำไม
อันนี้ไม่น่ากล้องไงไว้ก่อนไว้ก่อน
ไม่
เอามึงเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้เลยขายกูเลย
เคยเองกูคือแบบ
อันนี้มีอาการปะเนี่ย
ไม่มีขายเลยมันไม่มันไม่รู้ความพวกเนี้ยคือมันเจ้าชู้ไงผมเวลาผมคุย
เหมือนกูปะเขาเหมือนร้อน
ขายเลย
ไม่รู้นะ
เอ้ยไม่ร้อนครับไม่ร้อนขายเลยขายเลยไอ้พวกนี้มันชอบติดปั่นประสาทไงแบบให้มันขายอะไร
ปั่นนี่
ตายเลย
มึงพูดลงไปชุบมันคนนึง
ไปพี่เพื่อนหนูไปไหนอ่ะ
ไหนวะผมไม่เห็นศพเนี่ย
เขานอนอยู่เนี่ย
นี่ไงเป็นศพ
ไอ้
<laughs> พี่ไม่
ไอรู้ไหนมึงขายกูนี่มึงรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตกูบ้างไอรู้
มันไม่ได้อะค่อย
ขายเลยขายเลยให้คนอื่นเขารู้ด้วยเนี่ย กูอยากรู้ว่ากู ว่ามึงขายอะไรอยากรู้เหมือนกัน
ที่ไปโดนผู้หญิงสูบไงที่โดนผู้หญิงสูบอ่ะ
อ้าว ก็แค่โดนสูบเองทำไมก็โดนสูบก็โดนสูบดิก็ให้เขาสูบไปเลย
ใช่หรอ
เออก็ให้เขาสูบดิ
เพื่อนหนูมันไม่อยู่เดี๋ยวมันตกอีก
ไม่ก็ขึ้นมาดิขึ้นมาก็อุ้ม
เอ้าโดนหลอกอะไรครับไม่เคยโดนหลอกอยู่แล้วครับ ไม่เคยโดนหลอกอยู่แล้ว
อ๋อใช่หรอ
ใช่ครับ
บอกว่าซักไปแซวทุกวันเลย
ไม่ทีแรกนะเจฟก็
ใช่เฉย
ทีแรกก็อยู่กับแก๊งนั้นหลังๆมาเริ่มหายแล้วเวลามีสาวอ่ะ
เอาพูดไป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  ตั้งแต่กูอ่ะ เออกูไม่พูดดีกว่ากูอยู่ เออกูไม่พูดดีกว่ากูไม่ต้องแก้ตัวไงเพราะว่าตอนกูเจอมินมินกลัวเขามางานแก๊งตลอดอันนั้นเขางี่เง่าไงคนก่อนๆอ่ะต้องให้กูไปอยู่ด้วยตลอดอ่ะอันนี้เขาไม่งี่เง่าไง
ตอนคบกันก็บอกอะไรนะเจฟที่บอกอะไรนะ ก็ดีอะตอนคบกันก็ดีนี่ใช่ปะ
เออแต่ตอนอ้าวอดีตครับน้องอดีต
แล้วสมมติวันหนึ่งคุณมินมินเขางี่เง่าบ้างอะทำไง
เออถ้ามันงี่เง่า
อ้าว
ใช่คุณจะไม่รักน้องเราในวันที่น้องเรางี่เง่าหรอ
แม่ก็ต้องดูก่อนว่างี่เง่าเรื่องอะไรแต่ผมเจอแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะ
ไม่รู้ว่าผู้หญิงบางทีเขาก็อยากจะงี่เง่าใส่อ่ะ
ถูกจริง
เขาอยากให้อ้อนไง
อารมณ์อ่ะอารมณ์คือความคือคุณเป็นคนคบกับเขาอ่ะคุณก็ต้องมีเวลาให้เขาบ้างถึงรู้ว่าคุณทำงานแก๊งนั่นแหละเขาก็ต้องงี่เง่าหรือเปล่าเพราะมันคือสิทธิ์ที่เขาควรจะเรียกร้องได้
ถูกครับถูก นี่ดูอย่างไอ้เจฟนี่งานแก๊งไม่เอาติดแต่สาวไอ้เหี้ย
งั้นเดี๋ยวคุณมินมินครับเดี๋ยวผมน่าจะทิ้งพวกมันทำงานแก๊งอ่ะมีหน้าที่แค่สั่งพอเราไปอยู่ด้วยกันสองคนดีกว่าครับไป
จริงครับนี่
ไม่เดี๋ยวกูพาเขาไปเที่ยวไปเล่นก็ได้เดี๋ยวก็ทิ้งให้พวกมึงทำไงเพราะสุดท้ายแล้วกูก็ต้องใช้พวกมึงทำอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ดีปะ
ก็ได้ก็ได้คิวมีความสุขพี่ก็ดี
ไม่แต่ว่าพี่หวังเขาก็พูดก็ได้แต่งานเขาไม่ค่อยจะมาเขาหายไป 3-4 วันเลยนะเว้ยเจฟตั้งแต่วันที่พี่ตีปืนให้เขาอะเจฟ พี่งงเลยอะ
เขาก็อยู่
ไม่เขามีธุระพอดีหรือเปล่า
ไม่ครับเขาตีฮอนครับเขาตีฮอนมีหลักฐานครับแคปไว้หมดเลย
รักคือตีฮอนนะ
จริงไหมพี่หวังธุระของพี่คือตีฮอนใช่ไหม
ถามจริงนี่พี่กันอยู่แบบไอ้นี่เหรออยู่แบบการ
อยู่กันแบบขายกันตลอดนะครับใครทำที่อะไรก็เดี๋ยวขายกันตรงนี้แหละครับ
ใครล้มคิวเปอร์รอซ้ำอ่ะกูบอกเลย
ซ้ำร้อยด้วยอ่ะสายสืบกูเยอะด้วยนะกูบอกเลย
อะไรนะมีคอมเมนต์จากผู้ชมทางบ้านบอกว่าคิวเปอร์ล่อสาวล่อสาวไปดูหนัง OC มานานนะ นี่คอมเมนต์
อะไรครับ
ทางบ้านนะ
อ้าวแล้วดูหนังไม่ได้เหรอ
ไม่ก็มันมีคนถามมาเฉยๆไงจริง
ไม่
เรื่องจริงปะ
ต้องถามว่า
จริงครับไปดูหนัง
สาวคนไหนมาไม่ใช่น้องเราใช่ไหม
อ้าว
ไม่ใช่ครับแต่ว่านานแล้วครับนานแล้วแฟนเก่าครับแฟนเก่า
มันจะมีคอมเมนต์อะให้ผมอ่านนะ
อ่าน
ดูไอ้ปีเตอร์โพสคนที่รักพี่คิวอยู่ตรงนี้
มีใครอยากไปดูหนัง
คอมเมนต์ด้านลบอ่ะ
เลี้ยงผมด้วยนะ
เฮ้ย ทำไมมีแต่คนอะไรอย่างนี้วะเนี่ยอ่ะกูไปดูหนังอ่ะเขามาแต่กูก็ไม่ได้ไปต่อไงก็แค่ไปดูหนังไง
ครับ
ผมไม่ได้ยินครับน้อง
ได้ยินไม่ค่อยชัด
ก็ให้สาวเลี้ยงบ้างไม่ได้ไง
เออใช่ชอบเลยอ่ะสาวเลี้ยงอ่ะ
แบบว่าสเปคเลยไง
อืมใช่เลยสาวเลี้ยง
ไปรถเมย์มีนะพี่ หลายคน
ถ้าเป็นไปได้ช่วยออกค่าน้ำมันด้วยครับ
รถแม่งแพงด้วย R35 นั่งไปเหอะว่ากับพี่หวังอะ
ครัวกับแกงพี่วิเชอร์กับครอบครัวตีผัวแล้วก็ประชาชนคน
ใคร
นั่นแหละ
ตาพี่เวทมา
พี่แต้มทำอะไรพี่แต้ม
ไอ้กูจะบวกจุดนี้นะใครที่ยืนบนรถก็เอ้ยเดี๋ยวพวกไอ้คนยืนบนรถดูผมเฉิดฉายนะครับเดี๋ยวผมโชว์เอง ยืนบนรถอ่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวเฉิดฉายกันอย่าลงงั้นลงไม่ได้นะ
เบาจังเลยอ่ะ
เสียงใครเสียงคิวเบาเหรอ
ปกติแล้ว